สวัสดีครับเฮียเข้มเต็มข้อขอรายงานตัวฝากขอกำลังใจกดถูกใจกดติดตามเพจของเรากันด้วยนะครับวันนี้เฮียเข้มเต็มข้อจะมาวิเคราะห์เจาะเกมการแข่งขันฟุตบอลที่จะเตะกันในคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฮียเข้มเต็มข้อจัดมาเน้นสามคู่ไปกันเลยครับคู่แรกไปกันที่ลีกสวีเดนเตะกันในเวลาตีหนึ่งทีมอันดับ สิบเอ็ด ปอมมาปอตคาน่าเปิดบ้านพบกันมาเยือน จี เอ ไอ เอส ทีมอันดับสามเงื่อนไขวันนี้อยู่ที่ทีมผู้มาเยือน ศูนย์จุดสองห้า เจ้าบ้านปอมมาปอตคาน่าเก็บไปแล้ว สามสิบ แต้มแข่ง ยี่สิบเจ็ด ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ สิบห้า ยิงได้ สามสิบเก้า เสีย สี่สิบสอง อยู่อันดับ สิบเอ็ด ของตารางผู้มาเยือน จี เอ ไอ เอส เก็บไปแล้ว สี่สิบแปด แต้มแข่ง ยี่สิบเจ็ด ชนะ สิบสาม เสมอ เก้า แพ้ ห้า ยิงได้ สี่สิบเอ็ด เสีย ยี่สิบเจ็ด อยู่อันดับ สาม ของตารางผลงาน Head to Head ที่ทั้งสองทีมเจอกันเกมล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า จี เอ ไอ เอส เปิดบ้านเสมอปอมมาปอตคาน่า หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ ปอมมาปอตคาน่าเปิดบ้านชนะ จี เอ เอส ไป สองประตูต่อศูนย์ เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสี่ ปอมมาปอตคาน่าบุกถล่ม จี เอ เอส ถึงบ้าน สี่ประตูต่อศูนย์ ย้อนไปเมื่อเดือนสิงหาปี สองพันสิบเก้า จี เอ เอส เปิดบ้านชนะไป สองประตูต่อศูนย์ เดือนเมษา สองพันสิบเก้า จี เอ เอส บุกชนะปอมมาปอตคาน่า สองประตูต่อหนึ่ง ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านปอมมาปอตคาน่าชนะ หนึ่ง แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง เกมล่าสุดวันที่ สิบเก้า ตุลาปอมมาปอตคาน่าออกเยือน ไอ เอฟ เค วาลาโมเสมอมา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เก้า ตุลาเปิดบ้านแพ้ให้กับวัสเทรา เอส เค ในศึกฟุตบอลกระชับมิตร หนึ่งประตูต่อสี่ ห้า ตุลาเปิดบ้านแพ้ให้กับฮักเคน หนึ่งประตูต่อสาม ยี่สิบแปด กันยาเปิดบ้านแพ้ให้กับมอร์บี้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด กันยาออกเยือนโกลเด้นเบิร์กชนะมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทางฝั่งทีมเยือน จี เอ ไอ เอส โกเทนเบิร์กฟอร์มดีฟอร์มร้อนแรงชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง สิบเก้า ตุลาเปิดบ้านชนะโยกาเด้น สามประตูต่อสอง สี่ ตุลาเปิดบ้านชนะโนคอปิง สองประตูต่อหนึ่ง ยี่สิบแปด กันยาออกเยือน เอ ไอ เค โซนาเสมอมา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ยี่สิบ กันยาเปิดบ้านชนะ เอฟบอก สองประตูต่อศูนย์ สิบสี่ กันยาออกเยือนซิลิอูดแพ้ไป สามประตูต่อศูนย์ คาดการสิบเอ็ด ผู้เล่นที่จะลงสนามในนัดนี้อมมาปอตคาน่าทีมเจ้าบ้านคาดว่าจะใช้แผน ห้า สอง สาม ผู้รักษาประตูจอห์นออลิเวอร์ยืนเฝ้าเสาแผงหลังเป็นแซจูเนียร์เอ็นกูอารีอีเวนโฮแบรนโอลิเวอร์แซนเดนกองกลางตัวเก่งเควินเอ็กคอแมนกองหน้าเลิฟอาร์ลอฟเล่นร่วมกับดาเลโฮอีลันดัสฝั่งผู้มาเยือน จี เอ ไอ เอส คาดว่าจะมาในแผน สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูคีซิมกองหลังโรบินเวนเดนโอกาแอกรีกองกลางวิลเลียมมิโลเวนโนวิชสุนหน้าตัวเก่งกุสตาลังเกนเล่นร่วมกับบาฮิมดิอาบาเตข้อมูลที่วิเคราะห์มาตามเงื่อนไข ศูนย์จุดสองห้า ที่จัดมาทางฝั่งทีมเยือนเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่ จี เอ ไอ เอส ชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ ศูนย์ประตูต่อสอง สอง ไปที่ลีกโปรตุเกสเตะกันในเวลาตีสาม สามสิบห้า โมไรเลนเซ่ทีมอันดับ ห้า เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับ หนึ่งจ่าฝูงปอร์โต เงื่อนไขอยู่ที่ทีมเยือน หนึ่งจุดห้า เจ้าบ้านโมไรเลนเซ่เตะไปแล้ว แปด นัด ชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิงได้ สิบสอง เสีย สิบเอ็ด เก็บไปแล้ว สิบห้า แต้ม อยู่อันดับ ห้า ของตาราง ทีมผู้มาเยือนปอร์โตไปแล้ว แปด ชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใครในลีก ยิงได้ สิบเก้า เสียแค่ หนึ่ง ประตู เก็บไปแล้ว ยี่สิบสอง แต้ม นำจ่าฝูงลีกโปรตุเกส ผลงาน Head to Head ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมเจอกัน ปอร์โตเก็บชัยชนะได้ สี่ ครั้ง โมไรเลนเซ่ชนะได้ หนึ่ง ครั้ง เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกัน เดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบห้า ปอร์โตเปิดบ้าน ชนะมอไรเลนเซ่ สามประตูต่อหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนธันวา สองพันยี่สิบสี่ มอไรเลนเซ่แพ้ให้กับปอร์โต้ไป ศูนย์ประตูต่อ สาม เดือนพฤศจิกา โมไรเลนเซ่ชนะปอร์โต้ไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง เดือนตุลา ปอร์โต้เปิดบ้านชนะโมไรเลนเซ่ สองประตูต่อศูนย์ ในศึกลีกคัพ เดือนมกราปี สองพันยี่สิบสี่ ปอร์โต้ถล่มโมไรเลนเซ่ ห้าประตูต่อศูนย์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เจ้าบ้านโมไรเลนเซ่ ห้า นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านโมไรเลนเซ่ชนะ สอง แพ้ สาม เกมล่าสุด สี่ ตุลา ออกเยือน นาซิอองนาว แพ้ไป สาม ประตูต่อ สอง ยี่สิบเจ็ด กันยา เปิดบ้านชนะ คาเฟเฟีย เอ ซี สอง ประตูต่อ หนึ่ง ยี่สิบสอง กันยา ออกเยือน สปอร์ติ้ง ลิสบอน แพ้ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ สิบสาม กันยา เปิดบ้านชนะ ลีโออาฟ สาม ประตูต่อ หนึ่ง สิบเก้า สิงหา ออกไปเยือน กิลวิเซนเต้ แพ้ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ทางฝั่งผู้มาเยือน เอฟ ซี ปอร์โต้ ห้า นัดหลังสุดแพ้ หนึ่ง ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ยี่สิบสาม ตุลา ออกไปเยือน นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ในศึกยูโรปาลีก แพ้ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ สิบเก้า ตุลา ออกไปเยือน ซี ดี เซโลลิเซน ชนะไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ห้า ตุลา เปิดบ้านเสมอเบนฟิก้า ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ สอง ตุลา เปิดบ้านชนะเซเวน่า เซเวดา สอง ประตูต่อ หนึ่ง ยี่สิบเก้า กันยา ออกไปเยือนอาโรกา ชนะไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่จะลงสนามในนัดนี้ เจ้าบ้านโมไลเลนเซ่จะมาในแผน สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตู คายโอ เซโค ยืนเฝ้าเสา เซนเตอร์คู่ จ็อบสัน เดอะมิลิโต กอนซาก้า ยืนคู่กับ มาเซโล ดอส ซานโตส กองกลางตัวลุก เบอร์นันโต มาติน กองหน้าตัวเก่ง กีเยเม่ เซนที ทางฝั่งผู้มาเยือน เอฟ ซี ปอร์โต มาในแผน สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตู ดิโอโก คอสตา เซนเตอร์ใช้ ยานเบกนาเล็ก กองกลาง อลัน เวลิล่า สามประสานแดนหน้า เปเป้ ซามู บอค่า ซาอิน จากข้อมูลที่วิเคราะห์มาตามเงื่อนไข หนึ่งจุดห้า ที่จัดมาทางฝั่งทีมเยือนปอร์โต เหียเข้มเต็มข้อ ล่อไปที่ เอฟ ซี ปอร์โต เก็บชัยชนะแน่นอน ทายสกอร์ไว้ที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่สุดท้ายวันนี้ลาลิก้าลีกสเปนเตะกันในเวลาตีสามทีมอันดับห้าเรอัลเบติสเปิดบ้านพบกันมาเยือนแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับสี่เจ้าบ้านเรอัลเบติสทีมอันดับห้าแข่งไปแล้วเก้านัดชนะสี่เสมอสี่แพ้หนึ่งยิงได้สิบห้าเสียสิบเก็บไปแล้วสิบหกแต้มอยู่อันดับห้าของตารางฝั่งทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดแข่งไปแล้วเก้านัดชนะสี่เสมอสี่แพ้หนึ่งยิงได้สิบหกเสียสิบประตูไปแล้วหกแต้มอยู่อันดับสี่ของตารางทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากันเราไปดูผลงาน Head to Head ห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันแอตมาดริดทำชัยไปได้ สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้งเรอัลเบติสชนะได้ หนึ่ง ครั้ง ครั้งล่าสุดที่เจอกัน สิบเก้า พฤษภา สองพันยี่สิบห้า แอตมาดริดเปิดบ้านถล่มเรอัลเบติสไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ยี่สิบแปด ตุลา สองพันยี่สิบสี่ เรอัลเบติสเปิดบ้านชนะแอตมาดริด หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ สาม มีนา สองพันยี่สิบสี่ แอตมาดริดเปิดบ้านชนะ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด สิงหา สองพันยี่สิบสาม เรอัลเบติสเปิดบ้านเสมอแอตเลติโกมาดริด ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ สาม เมษา สองพันยี่สิบสาม แอตมาดริดเปิดบ้านชนะเรอัลเบติส หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เราไปดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เจ้าบ้านเรอัลเบติสยังไม่แพ้ใคร ชนะ สาม เสมอ สอง เกมล่าสุด ยี่สิบสาม ตุลาออกเยือนลาซิ่งแก๊งศึกฟุตบอลยูโรปาลีกเสมอไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เล่นในถ้วยลาลิก้าลีกสเปน สิบแปด ตุลาไปเยือนเบียริวเสมอ สอง ประตูต่อ สอง ห้า ตุลาออกไปเยือนเอสปันยอนเก็บชัยชนะมาได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง สอง ตุลาออกไปเยือนลูโดกูเลสในศึกยูโรปาลีกชนะ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ยี่สิบแปด กันยาเปิดบ้านชนะโอซาซูน่าในลาลิก้าลีกสเปน สอง ประตูต่อ ศูนย์ ฝั่งทีมเยือนมาดริด ห้า เกมหลังสุดแพ้ หนึ่ง ชนะ สอง เสมอ สอง ยี่สิบเอ็ด ตุลาออกไปเยือนอาร์เซนอลทีมแกร่งแห่งพรีเมียร์ลีกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ สิบแปด ตุลาเปิดบ้านชนะโอซาซูน่าในลาลิก้าลีกสเปน หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ สิบ ตุลาเปิดบ้านเสมออินเตอร์มิลานในบอลกระชับมิตรสโมสร หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ห้า ตุลาออกเยือนเซตาบิโกในลาลิก้าลีกสเปนเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สามสิบ กันยาเปิดบ้านชนะแฟรงก์เฟิร์ตในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ห้า ประตูต่อ หนึ่ง คาดการตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมเรอัลเบติสเจ้าบ้านใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เปาโลเปสเซนเตอร์คู่ใช้นาธานเบอร์นันโดเดโซซายืนคู่มาร์คบราตาแบ็คขวาเป็นปอเบียรินแบ็คขวาใช้เฮกเตอร์จูเนียร์กองกลางตัวรับใช้อมบัตยืนคู่ปาโบโฟนาลกลางตัวลุกเป็นโจบานนี่โลเซนโซเล่นร่วมกับแอนโทนีศูนย์หน้าเป็นฮวนซัวเรสยืนล่าตาข่ายทางฝั่งผู้มาเยือนแอตเลติโกมาดริดคาดว่าจะใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูตัวเก่งแยนโอบักเซนเตอร์คู่เป็นเครมองรองเร่โฮเซ่มาเรียแบ็คขวามาคอสยอเคเรนเต้แบ็คซ้ายดาวิดฮันสโคกองกลางเล่นคู่กันปาโบบาเลลอสคู่กับโกเก้กลางตัวลุกใช้นิโคลัสกอนซาเลสซิโมนาจิโรโนศูนย์หน้าล่าตะข่ายใช้จูเลียนอวาเลสจากข้อมูลที่วิเคราะห์มาตามเงื่อนไขเสมอทางทีมเยือนเหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่แอตเลติโกมาดริดเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ถ้าฟังแล้วชอบใจฝากกดถูกใจกดติดตามเพจเฮียเข้มเต็มข้อไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปวันพรุ่งนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ